ไปคุณอภิรักษ์ค่ะจากจันทบุรีสวัสดีค่ะคุณอภิรักษ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มีปัญหาเรื่องอะไรคะเรื่องที่ดินใช่ไหมคะ
อยาก ครับ
ค่ะยังไงคะ
อยากถามว่าใบบท6เนี่ย ทำไมถึงจะต้องออกโฉนดได้ครับ
ทำยังไงถึงจะออกโฉนดได้นี่คือคำถามเหรอคะ
ครับ
พบท.6 มีไหมพี่หนอม
คุณถามว่าจะเอาไปออกโฉนดใช่ไหม
ครับ
ที่ดินคุณครอบครองอยู่กี่ไร่อ่ะ
ประมาณ8 ไร่ครับ
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีครับ
อำเภอ
ท่าใหม่ครับ
ท่าใหม่เป็นที่ว่างเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์เสียแต่ภาษีบำรุงท้องที่นะ
อืม
ครับ
มีหลักฐานอยู่แค่นั้นนะครับแล้วเคยเข้าโครงการบอกดินเพื่อขอออกโฉนดแล้วหรือยัง
ลองแล้วครับ
ลองแล้วตอนนี้รออยู่ใช่ไหมเขายังไม่มาเดินรังวัดสำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้างั้นก็คุณณัฐดนัยต้องคุณ อภิรักษ์ต้องรอครับ
ค่ะต้องรอ
รอ
อ๋อ
ก่อนนะ
เขาเดิน
ครับ
คุณเข้าโครงการบอกดิน1 2 3มาเข้าโครงการไหน
3ครับ
3ก็คือล่าสุดเมื่อ30มิถุนายนปีที่แล้วที่หมดเขตไปนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอการเดินสำรวจจากส่วนกลางซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เดินสำรวจจากส่วนกลางลงเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชนตามโครงการบอกดิน1
อ๋อครับ
2 3เนี่ยทั่วประเทศปีงบประมาณละ 50,000 รายนะ จากทั้งหมดประมาณ
อืม
400,000 ราย
ค่ะ
เพราะงั้น 4 5 20 ต้องใช้เวลากี่ปีอ่ะ
โอ้โหหลายปีเลยอะ
4 ปี
ใช่อย่างน้อยก็คือ
ถึงจะหมด 400,000 นะเนาะ
แล้วดูทรัพยากรด้วยเจ้าหน้าที่บุคคลต่างๆด้วยนะคะ
คุณอภิรักษ์รอนะแล้วก็อย่างนี้ครับอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เราขึ้นอยู่กับที่ดินเขตไหนอะอำเภอ
อำเภอท่าใหม่ครับ
ท่าใหม่ ท่าใหม่ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดินที่ท่าใหม่ว่าเขาประกาศเขตพื้นที่ในตำบลที่เขาจะมาเดินสำรวจของเราแล้วด้วยแล้วใช่ไหมไปตรวจสอบตรงนี้เสียหน่อยหนึ่งนะ
อืม นะคะ
ครับ
โอเค ถามว่าจะได้โฉนดก็ต้องเจ้าหน้าที่ต้องไปเดินสำรวจ
อืม
ทีนี้ถ้าพอเขาเดินสำรวจแล้วที่นั้นจะต้องไม่เป็นที่สาธารณะที่ป่าที่สงวนอะไรทั้งสิ้นถ้าไม่เป็น
ครับ ครับ
ออกโฉนดให้ได้ถ้าเป็นออกให้ไม่ได้แต่ไม่ไล่คนออกก็จัดรูปที่ดินใหม่ว่าจะให้อยู่อย่างไรนะครับคุณลุงครับ
ค่ะ อืม
ครับ
สวัสดีครับ